ทำไม เอฟ ซี ถึงสู้น้องคนนี้ไม่ได้ อารมณ์ประมาณนั้น แล้วเราก็เลยเราเดือดของเราไปก่อนหน้านี้แล้วเรามาเจอที่มาคอมเมนต์พี่เราทำไมไม่เปลี่ยนจากพี่เปาเป็นน้องเขาอะไรเงี้ย เราก็เลยเราก็เลยรู้สึกว่า อืมคำพูดพวกเนี้ยความจริงมันต้อง ตัวน้องเองและผู้ใหญ่ทางฝั่งน้องเองควรที่จะจัดการได้แล้ว ผมผมมองแค่นี้ครับควรที่จัดการอย่างเป็นจริงเป็นจัง เพราะว่าตอนนี้ มันแทบจะไม่มีใครกล้าที่จะร่วมงานกับน้องเลย
เหมือนเหมือนกลายเป็นแบบ
มันถึงขั้นนั้นมันถึงขั้นนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ เพราะว่า ศิลปินแบบผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะคือ เอฟ ซี เขาลงหมดเลย ใครที่ไปงานกับน้อง ใครที่ขึ้นเวทีร่วมกับน้อง มีปัญหาหมดเลย มันกลับกลายว่าสุดท้ายแล้วมันไม่มีใครอยากจะไปงานกับน้องเลยณ
อันนี้มัน
วินาทีนี้
มันกลายเป็นว่าเป็นที่ตัวน้องหรือเป็นที่ เอฟ ซี นะ
ตอนนี้มันเป็นที่ เอฟ ซี ครับ คือตัวน้องอ่ะน้องเด็กทำงานหาเลี้ยงครอบครัวน้องไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
เออ
แต่ด้วยความที่ว่าผมมองว่าผู้ใหญ่ที่ใกล้ตัวน้อง ไม่ว่าจะเป็นคุณครูน้องอะไรต่างๆอ่ะเรารู้สึกแค่ว่าน่าจะจัดการให้หนาแน่น มากกว่านี้ เรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้ คนศิลปินในวงการรุ่นพี่หรือครูบาอาจารย์มองน้องว่าเป็นเด็กก้าวร้าวผ่านจากมุมมองจากแฟนคลับ เรารู้สึกแค่ว่าเอ้ยความจริงแฟนคลับมันเป็นหน้าเป็นตาของศิลปินมากๆเลย เพราะฉะนั้นเราต้องมีวิธีการจัดการกับแฟนคลับเรายังไง ให้มันเหลือคนประเภทนี้น้อยที่สุด
ได้คุยกับน้องเขาไหม
ยังไม่เคยได้คุยครับ ผมยังไม่มีโอกาสได้เจอน้องเลย แต่ถ้ามีโอกาสได้เจอน้อง ก็เราเราไม่ได้มีความรู้ที่จะไปแนะนำขนาดนั้น แต่เราแค่อยากจะถ้าเราพูดได้เราอยากจะพูดว่าเฮ้ยความจริงอ่ะอยากจะให้ผู้ใหญ่ฝั่งน้องอ่ะจัดการกับกลุ่ม เอฟ ซี พวกเนี้ยที่ออกมาแบบถ้าพูดภาษาบ้านเราคือปีนเกลียวกับศิลปินรุ่นพี่ต่างๆอ่ะเพราะว่าค่อนข้างเยอะ
แสดงว่าเราขึ้นแทน
ขึ้นแทนครับ แล้วหลายๆพี่ๆหลายๆศิลปินก็ทักมาว่าผมกลายเป็นเหมือนตัวแทนหมู่บ้านที่แบบกล้าพูด เพราะตั้งแต่ผมพูดไปผมพูดตามตรงเลยว่ามีแต่คนเห็นด้วยกับผม เพราะว่าเราพูดในมุมมองของความจริง เราไม่ได้ไปพูดว่าน้องผิดเฮ้ยน้องนิสัยแย่ เราไม่เคยไปพูดถึงน้องเลย เราพูดในมุมมองของ อ่า part ของแฟนคลับของน้อง
อ่ะแล้วแฟนคลับของน้องก็ไม่มาทัวร์ลงใส่เราเพราะทั้งที่แฟนคลับค่อนข้างที่จะห่วงน้อง
ใช่ครับ อันอันนี้เป็นเรื่องที่น่าแปลก ไม่มีเลย ไม่มีมาถึงผมเลย
เราเปิดดูเลยก็ inbox inbox เลยไหม
ผมเห็นหมด ไม่มีใคร ไม่มีใครเลย แต่มี โผล่มาเมื่อเช้าแต่ไม่ได้เชิงด่า อารมณ์ประมาณว่าอยากให้พิจารณาพฤติกรรมแต่ละคนดีๆ แล้วก็มาเหมือนสอนผมว่า เออ ยิ้มเยอะๆนะ พูดเพราะๆ อะไรอย่างเงี้ย เอา
หมายถึงว่าบอกมาบอกเรา
ไม่พี่เม้น
หมายถึง
หรือหรือ
บอกผม
ให้หมายถึงเรา
เขากลัวเราเขากลัวเราเหรอ
นั่นผมก็ไม่รู้ว่าเขากลัวหรือไม่กลัว แต่สิ่งที่ผมพูดมัน ผมว่ามันเป็นความจริง
อ่า
มันเป็นความจริงที่ที่เราเห็นแล้วก็พี่ๆศิลปินในวงการโดนเยอะ ผมอ่ะ รักในเสียงน้องนะ เพราะผมก็ติดตามน้องมาตลอด ตั้งแต่น้องประกวดอะไรอย่างเงี้ยครับ เรารู้สึกว่าเราอยากให้ศิลปินแบบเนี้ยไปได้ไกล เพราะผมเห็นข้อดีของน้องตรงหนึ่งคือว่าเราไม่เห็นศิลปินลูกทุ่งที่ปิดบิ๊กแล้วคนเยอะมากขนาดนั้น
อืม
จนล้นสังกะสี ในในเพลงทุ่งภาคกลางเราไม่เห็นแล้ว เราจะเห็นแค่เป็นลูกทุ่งอีสาน
หมอล
เออ
ใช่ เรารู้สึกแค่เฮ้ยเนี่ยมันคือแบบถ้าถ้าทำน้องดีน้องคือซอฟต์พาวเวอร์ที่ที่น่าจับตามอง แต่น้องจะไปได้ไกลหรือไม่ได้ไกล ตอนนี้วินาทีนี้ไม่ได้อยู่ที่ตัวน้อง เพราะน้องตอนนี้มีครบทุกอย่างทั้ง น้ำเสียงต่างๆ มันอยู่ที่แฟนคลับล้วนๆ
ำอืม
เราคิดว่ามัน
ไม่งั้นพี่ถามนะจริงๆคนที่เข้ามาศิลปินที่มาบอกเราอ่ะเขามาเล่าเหตุการณ์อะไรเราให้เราฟังบางที่รู้สึกว่ามันมันเกินเยียวยากับสิ่งที่วงการลูกทุ่ง
ครับ คือเขาก็โดนแหละ คือเขาก็โดนแบบว่าบางคนเขาก็ขึ้น ได้ขึ้นก่อน ก็โดนด่าว่าเฮ้ยทำไมไม่ให้ศิลปินที่เขารักขึ้นก่อนทำไมต้องขึ้นหลัง พอขึ้นหลังปุ๊บทำไม คนอื่นออกหายหมดเลย คนรอดูน้อง เพราะว่าคนเฒ่าคนแก่เขารอดูน้องเนี่ยเขารอไม่ไหวก็กลับก่อน ซึ่งผมมองว่ามันอยู่ที่เจ้าภาพ อย่างที่ผมได้แชร์ออกไปว่าเฮ้ย ถ้าคุณอยากจะดูขนาดนั้นน่ะ คุณหาเงินจ้างน้องมาร้องเพลง ให้ฟังเองที่บ้านเลย
เออ
เออ มันแค่แค่นั้นเองอ่ะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณไปดูที่อื่น คุณต้องเคารพการตัดสินใจของเจ้าภาพที่เขาว่าจ้างมา
เออ
คุณใช่ครับ คุณต้องให้เกียรติ
อ่ะ
คุณจะไปคอมเมนต์ต่างๆนานาว่าเอ้ยทำไมไม่เปลี่ยนจากศิลปินคนนี้เป็นเด็กของตัวเอง แล้วคือศิลปินของตัวเองดันแตะไม่ได้
เออ
แต่ทำไม คุณถึงไปแตะศิลปินคนอื่นได้
แล้วแล้วถ้าหลังจากนี้เราร่วมงานกับน้องได้ไหม
ผมร่วมงานได้ ผมไม่มีปัญหา
กลัวไหม
ผมไม่กลัวเลย ถ้าผมกลัวผมไม่ออกมาขนาดนี้
การ
จริงๆการมองว่ามันคือการปั่นของ
การมันเกิดการการเปลี่ยนแปลงไงบ้างเพราะว่าศิลปินก็ออกมาโพสต์ออกมาพูดหลายคนแล้วแต่ว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิด
ครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้น่าเป็นกรณีศึกษา เรารู้สึกว่าศิลปินเบอร์ใหญ่ๆ โดนเยอะมาก โดนแทบจะทุกคน แต่ไม่มีใครจัดการกับกลุ่มแบบนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นผมเหมือนเป็นกระบอกเสียงดีกว่า
อ่า
ผมเหมือนเป็นกระบอกเสียงว่า นับต่อจากเนี้ย อยากให้ทางผู้ใหญ่ของน้อง คัดจริงๆ คัดในที่นี้คือ ถ้าพูดภาษาบ้านคืออบรมกันจริงๆเลยอะ
อ่าอ่า
ว่าเอ้ย เอฟ ซี จะต้องเป็นยังไง คือเราจะ เอฟ ซี ของน้องจะมาเม้นบอกผมว่า มันมีแต่พวกแอคปั่น แอคปั่นที่จะจ้องทำลายน้อง เหรียญมันมีสองด้าน ผมก็เลยตัดสินใจตอบกลับไปว่า เหรียญมีสองด้านก็จริง แต่ทำไมถึงแสดงด้านนี้บ่อยเหลือเกิน ถูกต้องไหมครับ
เอออ่าเออเลิศ
เหรียญมีสองด้าน ด้านดีทำไมมันน้อยกว่าด้านลบ ใช่ ผมงงแค่นี้
อ่าอ่ะถ้า
ใช่
ถ้าเกิดน้องฟังอยู่บอกอะไรน้องคะ
คือน้องเป็นคนที่มีความสามารถ ต้องยอมรับอย่างนี้ น้องเป็นคนมีความสามารถ และน้องเป็นคนที่เสียงดีมาก อันนี้เราไม่ติด น้องมีพร้อมทุกอย่าง แต่ตอนนี้สิ่งที่มันไม่พร้อมและสกัดขาน้องคือแฟนคลับกลุ่มแบบเนี้ยที่จะทำลายอนาคตน้องผมพูดอย่างนี้เลย กล้าพูดอย่างนี้เลย น้องจะไปไหนได้ไม่ไกลเลย ถ้ายังมีแฟนคลับกลุ่มแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้ารักน้องจริง สนับสนุนน้อง ลดซักทิฐิบางอย่าง มันไม่มีใครดีไปซะทั้งหมด มันไม่มีศิลปินทุกคนผม ก็ไม่ได้ดี เราไม่ได้แบบ perfect ไปทุกอย่างมันไม่มีใครดีเลิศเลอกว่าใครทุกคนมีอิริยาบถเอกลักษณ์ของแต่ละคนเพราะฉะนั้นผมมองว่า ให้เกียรติซึ่งกันและกันดีกว่าเคารพการตัดสินใจของแต่ละพื้นที่ไม่ว่าคุณจะขึ้นก่อนขึ้นหลังไม่ว่าคุณจะไปไหนต่างๆผมเชื่อว่าตัวน้องอ่ะทำถูกแล้วตัวน้องทำดีแล้วแต่แฟนคลับตอนนี้ทำไม่ถูก
จริงๆการออกมาพูดนี้การกลัวในคนมองไปอีกมุมนึงว่า
ครับ
เราคน ฉาน้องหรือว่าอย่างนี้กลัวไหมกลัวกลัวจะ
มีคอมมีคอมเมนต์มาแล้ว
แล้วเราจะอยากบอก
ว่าไงบ้าง
ไอ้การอิจฉาเด็ก ผมก็เลยว่า
ศึกษามารอบด้านจริง
ผมศึกษามารอบด้านผมเห็นหมดแล้วผมนั่งอ่านทุกกระบวนการนะครับผมนั่งอ่านแทบจะทุกคอมเมนต์ผมถามคำหนึ่งว่าในพื้นที่ที่ผมอยู่เนี่ย
ๆเออ
ผมจะไปอิจฉาเด็กทำไม เด็กเกิดใหม่วงการลูกทุ่งเกิดใหม่ ยิ่งดีเพราะอะไรเพราะผมอย่างอย่างที่ผมเข้ามาในพื้นที่ของแกรมมี่โกลด์ผมตั้งใจที่อยากจะพัฒนาลูกทุ่งภาคกลางให้มันกลับมา mass อีกครั้งเพราะฉะนั้นบุคลากรเหล่านี้เด็กเหล่านี้ ยิ่งเขาเกิดขึ้นมาแบบมีคุณภาพยิ่งดีผมมองว่าเฮ้ยถ้ายิ่งน้องเกิดโตขึ้นมาแล้วผมถามจริงนะ ผมแบบเนี้ยผมจะไปอิจฉาน้องทำไมผมจะไปแทนน้องได้เหรอผมก็แทนไม่ได้แล้วน้องจะมาแทนผมมันก็แทนไม่ได้อีกครั้ง
แล้วไอ้อย่างบางคนบอกว่าเราหิวแสงอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ครับหิวอยู่แล้วผมขายคอลลาเจน ใช่ผมขายคอลลาเจนแกรมมี่โกลด์ครับผมผมเป็นผลิตภัณฑ์ของผม
ชาเขียววัยรุ่นเหรอ
สิบเอ็ดสิบเอ็ดขนาดแฟนผมโพสต์บอกเลิกมันก็คอนเทนต์แล้วล่ะ เออผมผมจะบอกให้ผมมีทุกคนหิวแสงแล้วฮะเรามีแสงในตัวของเราเองอยู่แล้วแต่ว่าแสงของเราคือแสงต้องถูกและควร
เออ ไม่แล้วอย่างตอนที่อ่านว่าไอ้อิจฉาเด็กนี่เรายังไงมือสั่นหรือยัง
มือสั่นกำลังจะกดพิมพ์แล้ว ก็เลย กดแล้ว
เออ
แต่ผมกลัวแม่และครอบครัวโทรมาด่าบอกว่าพอแล้วลูกพอแล้ว
เออแต่ยัง
นะครับผมก็เลยแบบว่าเออยับยั้งไว้ก่อนตอนแรกผมมีอีกอย่าง